เรามาดูอีแม็กอ้วกแตกกันครับ
ผมอ้วกแถวนี้ได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย เลย
มาไปอีก
แม็
อุ้ยเหม็นมากเกิดมาสามสิบปีไม่เคยได้กลิ่นอะไรเหม็นขนาดนี้มาก่อนเลย
ก อันนี้ฉันเลือกที่จะตำพริกค่ะ
คุณลุงยกถุงว่าผมพูด
อันนั้นอ้วกแตกไปแล้ว สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่แม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก่อนอื่นขออัญเชิญบทเพลงของพี่เจนนี่มาก่อนละกัน ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงไฮ้เมื่อวานเพิ่งตายพอโดนรถชน ข้าเจ้ามันไม่ใช่คนเพิ่งโดนรถชนตายที่เจียงไฮ้ ขอขอบคุณเพลงจากพี่เจนนี่ด้วยนะคะที่เป็นผู้ประพันธ์เนื้อเพลงนี้ขึ้นมา แต่ว่าเราอยู่ที่เชียงใหม่แล้วเราจะร้องเพลงเชียงรายกันไปเพื่ออะไรคะ วันนี้เราจะมาทำจิ้นเน่าที่แม่แจ่มจ้า พัดกับแม็กมาก็คือวุ่นวายทั้งอำเภอนะคะ ไม่เชื่อหันไปดูค่ะ ความวุ่นวายนี้นะคะ มากันทั้งอำเภอเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่มากัน
ไปไหนมาไปไหนมาไปชั่วโมงอ่ะ
เราจะบอกให้นะคะ อันนี้เป็นการถ่ายเปิดรอบที่สอง เนื่องจากว่ารอบแรกเนี่ยกล้องพัง เราถ่ายเปิดรอบแรกเราก็มาด้วยกันค่ะ แต่พอถ่ายเปิดรอบสองเขาแอคทำงานค่ะเดี๋ยวฉันขอแฉตรงนี้เลยนะคะไปค่ะ
กูคั่วพริกมาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
กูเห็นแม่เป็นคนคั่วไอคอแขกคอแขกอยู่ คั่วเสร็จมึงเอาเมาชุบมือเปิดมาเป็นของตัวเองไปดีกว่า
จริงเหรอมึงเห็นเหรออ๋อโอเค
แม่สวัสดีอีกทีจ้า
สวัสดีครับ
เราทำอะไรกันก่อนดีจ้าแม่
เริ่มแรกมากาสีไม่ย่างของเราแล้ว
เริ่มแรกย่างไหม
เริ่มแรกก็คือเอาเนื้อไปย่างเหรอจ๊ะ
ไปย่างค่ะ ก่อนก่อนจะเริ่ม
แม่เขากินกันมานานหรือยังจิ้นเน่านี่
ต้องกินตั้งแต่ปู่ย่าตายาย
มันเกิดจากอะไรจ๊ะแม่ มันคือการถนอมอาหารเหรอ
การถนอมอาหาร
แต่ที่แม่แจ่มมันมีตู้เย็นจะ
มันได้
อ๋อ
มีของเก็บ มีการขึ้นบ้านใหม่แต่งงานอะไรอย่างมันจะเป็นวัวเป็นควาย
อ่าเป็นตัวตัวมาเลยใช่ไหมแม่ แล้วมันก็เอาเป็นชิ้นเป็นชิ้นไว้
เก็บไว้
เป็นไรอ่ะ
ไปยืนตรงนู้นเลย
รอดไหมแม่
ไม่รอด ไม่รอดแน่
ปกติเราหมักกันกี่วันแม่
สามวัน
สามวัน แต่ถ้าร้อนๆล่ะ
ต้องดูอากาศตัว
ไปดูพ่อจะย่างเนื้อแล้ว
นะคะดูได้ป่าวจะเริ่มเริ่มพิธีทำแล้วค่ะ
อ๋อต้องย่างก่อนไปแขวนเหรอครับ
ครับครับย่างย่างแล้วก็มา
โอ้ย่างก่อนย่าง
เอาไปย่าง มึงลงไปย่าง
ย่างก่อนไปหมัก
ย่างให้สุกเลยไหมพ่อ
เออย่างให้นะพอน้ำมัน
อ๋อย่างให้แค่สีมันสวยข้างนอก ใช่ไหมอ่าเนื้อมันเปลี่ยนสีแล้ว
ใช่เหรอเนื้อเปลี่ยนสีแล้วเหรอ
นี่ไง
ให้น้ำมันตก
แล้วนี่เราคั่วพริกไว้ทำอะไรแม่
จะเอาตามน้ำพริกค่ะ
อ๋อพันทำอร่อยมากเลยนะแม่พริกข่า แม่ดูเหมือนไม่เชื่อ
อันนี้อันนี้แม่สั่งไว้เมื่อละ
แหมหอม
เอาข้าวเหนียวจิ้มไหม
เคยกินพริกข่าไหม
ไม่รู้จัก
พริกข่ามีแค่พริกกระเทียมข่า
ค่ะ
เนาะแม่เนาะใช่ไหม คือใส่เกลือหน่อยใส่กะปิไหมแม่ที่นี่ใส่กะปิไหมไม่ใส่กะปิคั่วแห้งๆเนาะใช่ไหม
ไม่
เผ็ดนะเผ็ดนะ
จริงเหรอจริงเหรอ
เออเออ
เผ็ดจริง
เผ็ดนะเผ็ดนะพริกล้วน อร่อย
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 อร่อยอร่อย
เคยกินมาก่อนไหม
ไม่เคยแต่ว่ารสชาติเนี่ยเหมือน
นี่แม่มากินกับจีนก็อร่อย
อร่อย
ก็คือวิธีการหมักแม่ต้องเอามาย่างเสร็จแล้วก็วางบนใบตอง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะห่อเลย
ใส่อะไรบ้างจ๊ะพ่อ เอาหมักเลย
อ๋อไม่ต้องใส่เครื่องหมักอะไรเลยเหรอ
ไม่เลยไม่มีอะไรสัก
เอาหมักอย่างนี้เลยเหรอครับ
ย่างให้พอน้ำมันตก
ได้
ใส่ถุงกันหนึ่งวัน
เท่านี้แหละแล้วเอาหมักไว้ตรงไหนแม่แขวนไว้เลย
เทศบ้านห้อยจำ
ตามเสาบ้าน
อ่าได้ไหมพ่อตรงนี้
ง่ายๆเลยเหรองั้นแสดงว่าเราไม่ต้องมีเงินเราขโมยตามบ้านได้เลยนะเนี่ยเออโจ๊กโจ๊กโจ๊ก
อ่ะเสร็จเรียบร้อยแค่นี้
แค่นี้เลย
ถ้าอากาศเย็นไว้ประมาณสี่วันแต่ถ้าอากาศร้อนสามวันก็กินได้แล้วอ่า สามวันผ่านไป ขั้นตอนต่อไป
อันนี้จะจะนึ่งเลยไหมนึ่งเลย
นึ่งเลยพ่อ
กูทำพริกขาด
ให้แม็กเอาไปนึ่ง เรามาดูอีแม็กอ้วกแตกกัน
นี่คือเราต้องใส่สมุนไพรเหรอครับคุณลุงมีอะไรบ้างครับ
มีใบมะกรูด
มีใบมะกรูด
ปอย
มีข่า
มีข่า
แต่พวกนี้มันดับกลิ่นแบบกลิ่นคาวเนาะทั้งถุงเลยใช่ไหมคุณลุง
ไม่ต้องเทออก
แกเอา
อันนี้ใส่ข่ากับเกลือลงไป
ผมอ้วกแถวนี้ได้ไหม
ไอ้แม็กเป็นไรอ่ะ
ฮะอิ่มกินข้าว
แม็
อุ้ยเหม็นมากเกิดมาสามสิบปีไม่เคยได้กลิ่นอะไรเหม็นขนาดนี้มาก่อนเลย
อันนี้ฉันเลือกที่จะตำพริก
อ๋อต้องเติมเครื่องอะครับ
ดับกลิ่นคาว
ผมช่วยไหมครับ
อะไรจับมือมือไหม
แม่แจ่มนี่อะไรอร่อยอีกนะแม่ เนื้อเน่านี่อร่อยที่สุดเนาะ
คุณลุงยกถุงว่าผม
อันนั้นอ้วกแตกไปแล้ว
น้ำเดือดแล้วก็จะหายละ
อ๋อถ้าน้ำเดือดปุ๊บกลิ่นจะหายสมมติถ้าเรานึ่งนี่เสร็จปุ๊บกินได้แล้วเหรอครับหรือว่าจะต้องไปย่างทอดอะไรอีกไม่ต้องละก็คือย่างเสร็จแล้วมานี้ นานกี่นาทีครับต้องเปิดดูเรื่อยๆเปิดดูเรื่อยๆยิ่งนานยิ่งดีงั้นเดี๋ยวอีกสองวันผมมาหาคุณลุง
เก็บผักรอเลยไปเก็บผักรอมึงเป็นไรมึงจะอ้วกทั้งวันเลยวันนี้
มันอยู่ตรงเนี้ยมันไม่ลงกลับไปอ่ะ กูเหมือนกดไหลย้อนอ่ะเออมา ตรงนี้เยอะหอมหน่อย
อันนี้คือละเอียดไหมจ๊ะ
คนละค่ะ
เติมเนาะเติมไหม
ตำเก่งแล้วเนาะ
เอากระเทียมกระเทียมใส่ยัง
กระเทียม
เอากระเทียมก่อนเนาะกระเทียมเท่าไหร่แม่กำนึง
อ่า
ใส่เข้าไป
มันชอบกระเทียมไง
ใส่เยอะๆหอม
ใส่อีก
มันชอบมันชอบโอ้ยน้ำพริกยังไม่เสร็จเลยเนื้อกูจะเสร็จแล้วนะ
เด็กสมัยนี้กินไหมแม่จิ้นเน่า
ก็กิน
คนก็กิน
และเด็กๆอ่ะแม่แบบว่า
เด็กๆ
สิบห้าสิบหกนี่กิน
ก็กินกินก็กิน
เพราะว่าหน้านี้ใส่ตู้เย็นมาได้เลย
อ่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีใครทำเนาะหมายถึงว่า นอกจากว่า คนเฒ่าคนแก่อยากจะกินกันอย่างนี้เนาะ เวลามีงานเลี้ยงเขาก็กินกันใช่ไหมแม่ทำกินกันเนาะกับแก้มชั้นดีเลยมั้งพ่อ
เอาไปใส่ได้แล้ว
จ้ะ
พริกใส่ได้แล้วนี่กูคั่วเองเลยถามคุณแม่ได้เนี่ย
กลับบ้านได้มึงกลับบ้าน
คั่วเองกับมือ
พ่อไหมแม่
เยอะไปไหมอ่า
วันนี้
ใส่ไปเยอะใส่อีกนิด
เชื่อคุณแม่วันนี้แม่กูเยอะสุดเลยสี่ห้าแม่
เอ๊ะพริกข่าใส่ตะไคร้ไหมแม่ไม่ใส่เนาะนี่แค่สามอย่าง ข่ากระเทียม
แล้วมันก็จะเป็นสีแดงแบบนั้นเลยเหรอครับ
ใช่น้ำมันพริกมันออกไง
น้ำมันพริกหน่อ
อันนี้อันนี้จะดำกว่าหน่อยนึงมันอยู่ที่เราคั่วที่
อ๋ออยู่ที่เราคั่วพริก
ใช่
ถ้ามันหมักนานไปมันจะเป็นยังไงแม่เนื้อ
เละไป
มันจะขม
ใช่ไหมมันจะขมใช่ไหมพ่อพัดเอาไปทำหมักไปห้าวันขม
มาได้เลยอ่ะขมใช่
มันก็แรกมันหมดจะขึ้น
จะยุ่ยออกหมดเลย
ใช่ไหมมันมันเนาะมันกัดหมด
ทุกคนขัดหมดเลยอ่ะ
เขาบอกไม่ให้เปิด
ขอดมขอดม
ขึ้นแล้วเริ่มเริ่มสีกินแล้ว
ว้าวไม่เหม็นแล้ว
มากบแล้ว
มันหอมพอสมุนไพรเลย
เสร็จแล้วทุกคน
มึงเอา
เอากล้วยมา
อู้นี่แดงเป็นพริกแกงเลยนะแม่ ทีนี้เราก็รอเนื้อสุกเนาะแม่แล้วกินกับอะไรกินกับนี้แหละข้าวเหนียว ผักไหมแม่ไม่ต้อง
ระหว่างที่ทุกคนกำลังแบบ นั่งแบบนั่งชิวๆผมคิดว่างานผมต้องเดินต่อ
อืม
ผมต้องแบบรันวงการทีมผมต้องแบกทีมแล้วหาที่สวยๆให้แบบทุกคนได้ดูไงเออผมยอมเดินนี่เดินมาชั่วโมงกว่าแล้วนะ เดินมากล้องคนเดียวเลยมึงอย่าอืมดิเขารู้หมดฟังกันหลายคน นี่คือแบบใส่เสื้อแต่พอแบบใส่เสื้อมันไม่ได้แบบรับลมรับอากาศ มันได้รับลม นี่ขนาดขนาดช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนะ พี่พี่ พี่ไอ้ลำลำธารน้ำมันอยู่ไหนอะพี่
อ่าตรงนี้
ตรงตรงคนที่ไหนเนี่ย
คนใต้เลย
คนที่ไหนอะเขาไม่ใช่คนไม่ใช่คนเหนือ ลายสัตว์ตกใจ สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ
จ้า
แต่ว่าชอบอย่างนึงคือแบบพวกป้าๆพวกลุงเวลาสวัสดีเขาอยากสวัสดีจ้าแล้วเขาจะยิ้มแย้มคนภาคเหนือยิ้มน่ารักนะ
อืม
คนภาคเหนือนี่คือรอยยิ้มนี่คืออันดับหนึ่งเลยเพราะยังไง
ทำไม
กูจะโดดไง
เอาจริงเหรอ
เออ กลับเนี่ย เนี่ยแต่ลมเย็นนะ
อืม
คือแบบพอเราเป็นคนใต้ใช่ปะเราเป็นคนกรุงเทพเรามาอยู่ภาคเหนือแม่งโคตรฟินเลย
อีกอารมณ์หนึ่งนะ
เออ โคตรฟิน เดินไปแล้วแบบมันเย็นๆ
สุกแล้วค่ะ
สุกแล้วครับ
เปิด
ห้ามออกนะแม็ก
คุณแม่จ๋าฝากหน่อยครับ
อุ้ยมันก็กลิ่นนี้แหละกลิ่นสมุนไพร
อ่าชิ้นเอาชิ้นสวยๆเลย กูนึ่งเก่งนะมึง อุ้ยมันลุยมากเลยอ่ะ
ยุ่ยไงเปื่อยเปื่อย กลิ่นสมุนไพร
มันเหมือนปลา
ปลาส้ม
เออมันเหมือนปลาปลาปลาเปื่อยอ่ะบอกไม่ถูกอ่ะ
ไม่รู้ต้องกินมาแล้วต้องกิน
ที่บ้านไม่ให้ทานเนื้อที่รถตู้สตาร์ทเลยกลับจ้ะ
มา
เอาเลยเอาเลย
จีนเน่ามันจะเป็นรสชาติยังไงพ่อ
เป็นรสชาติที่แบบไม่มีความสุขอ่ะ
จิ้มน้ำพริกค่ะ
ข้าวเหนียวด้วย
มันต้องดมมัน
ตักน้ำพริกใส่
ไปไหนอะไปไหนอะ ไปไหนอะ
มันออกขมอ่ะแม่
จิ้มน้ำพริกขาหรือเปล่าเมื่อกี้
ไม่ได้จิ้ม
ต้องจิ้มมันต้องจิ้ม
น้ำตาไหล ไม่แต่ว่าอย่างนี้ก่อน
มึงไม่ต้องมาพูดดี
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้รสชาติอ่ะโอเค
เออ
แต่ว่าเรานึกถึงกรรมวิธีมัน
อ๋ออย่างนั้นนี่
เหมือนตอนกูกินจระเข้แล้วกูอ้วกแตก
อ๋อ
ต้องลองก่อน
น้ำพริกใส่รอบนึง
แต่ว่าน้ำตาไหลจริงอ่ะยาก
ยากเลย
ยาก
กินเลยพูดไม่ได้
อ่าน้ำพริก
น้ำพริกเดี๋ยวดมสิเขาไม่ให้ดม
ต้อง
อ๋อเขาห้ามดม
ห้ามดมใส่ปากไปเลยใส่ปากเลยเออ ใส่เลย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 อร่อยปากเลย
เข้าไป
เออน่ะ
มึงมึงมันหน้าสั่น
อร่อย
ไหมน้ำตาม
อืมเออเพราะว่าน้ำพริกไงมันมีน้ำพริกถ้าไม่กินน้ำพริกมันจะไม่มีมันไม่มีอะไรดับกลิ่น
เคยมาทำ
มันกินได้แต่มันขมปลาย
อ่ะตุลา
พี่แม็กโมก่อน
มึงสองคนนี่นะ
กินกับน้ำพริกแล้ว
ตุลามานั่งแล้ว
พี่เป็นโปรดิว
มานี่
กูเคยกินแล้ว
ตุลาพี่สอนตุลาว่ายังไงเป็นครีเอทีฟเนี่ยจะทำอะไรต้องลองทำก่อนก่อนที่จะให้พิธีกรเขาได้ลองอ่ะ
พวกมึงแม่งตุ้งติ้งว่ะ
ตุลานั่งแล้วเออ
ผมผมเคยกิน
เออเคยกินนะ
อันนี้กูป้อนกูป้อน
ชิ้นใหญ่ด้วย
มึงเผ็ดไปปะ
พริกหน้าเผ็ดนะ
น้อยกบไปปากยัง
มันเปื่อยอ่ะอันที่เปื่อยข้างนอก
ที่เปื่อยน้อง
ว่าดองกล้วย
กินได้
กินได้
ได้
กินได้
ไม่เป็นว่าเพราะมึงไม่กินอันนี้
ใช่เพราะไม่กินน้ำพริก
เพราะฉะนั้นต้องให้แม็กโม่ลองกินเปล่าดูว่ามันจริงหรือเปล่า
แม็กโม่หน้าเสียแล้วมึง
ไอ้แม็กโม่มาเลย
แม็กโม่หน้าเสีย
มึงอร่อยอร่อย
กินให้เด็กมันดู
เออเอาดิ
เอาข้าวจิ้มด้วย
มัน
ได้เว้ยมันแบบ feel feel แหนมอ่ะ
เออไอ้พัดตุ้งติ้งว่ะ
เป็นครั้งแรก
อืมที่มันด่ามึงอ่ะ
ไอ้พัดตุ้งติ้งว่ะเอามาไหมวะอร่อย
กูต้องทำได้ว่ะ
โอ้ยถ้ามึงได้ว่ะถ้ามึงได้ว่ะ
นั่นแหละนั่นแหละจะได้
โอ้ยแม่
ตอนนี้ทุกคนเชียร์พัดหมดเลยแต่ว่าพัดต้องทำได้ใช่ไหมแม่
ไอ้
อร่อย
อ๋อ
ใช่ไหม
พอมันพริกข่ามันแบบว่า
หอมอร่อย
เอออร่อย
เออมันอร่อย
อร่อย
ใช่มันจะไม่ใช่ขมขนาดนั้นแต่มันเป็นขมแบบ
เพราะว่าคำแรกที่กูกินเข้าไปกูเคี้ยวไปด้วยนึกถึงภาพไปด้วยไง
อ่ะ อ๋อกินได้
อืมอร่อยถ้ากินกับพริกข่าอร่อยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวลองชิ้นที่เขาๆแต่กูชอบตอนป้าป้าเชียร์มึงเอาเลย
ทำพริกข่าแซ่บ ต้องกินให้ได้เขาต้องให้กูกินให้ได้
มาถึงไม่เจ็บต้องกินให้ได้
อร่อยเดี๋ยวรอรอรอชิ้นนึง
อ่าได้
ถนนมาแล้วต้องกินให้ได้
จะลองชิ้นใหม่เหรอ
ครับเอาเอาชิ้นที่มันลุยๆได้ไหมมีไหมโอ้ย
ใช่
มา
น้ำพริกใส่เลย
ชิ้น
ใส่เลยแม่บอก
ชิ้นนี้จะอร่อยกว่าชิ้นตะกี้ใช่ไหมครับ
เอาข้าวเหนียวด้วย
เอาเลยเอาเลยผมเอาเลย
ข้าวเหนียวด้วยแม่บอก
จะต้องแปรงฟันแล้วก็พึ่งไปข้าวเหนียวด้วยอันนี้อร่อยจ้าเนี่ย
อืมอร่อยกว่าชิ้นตะกี้
สานฝันนะ
ดีดีใจที่ได้มากินอ่ะเอาง่ายๆเราจะได้รู้ไง
นี่คือของแท้ไง
มันไม่ได้หากินง่าย
อยากให้เราไปลองของแปลกของถิ่นที่ไหนอีกคอมเมนต์มา
มึงไปเลย
แล้วเดี๋ยวกูให้มึงไป <laughs> ใครชอบคลิปแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ให้ด้วยวันนี้พักกับแม็กไปแล้วขอบคุณแม่แม่พ่อพ่อทุกคนครับขอบคุณครับ